มึง น้ำแรงมากเลยอะ มึง น้ำแรงมากเลยอะ มึงเขาอยู่ไหนอะ ใช่
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ